C&G มหานารวย สบู่ผักรวมมิตร ขนาด 55 กรัม ส่วนประกอบของสบู่ผักรวมมิตร ผักชีกระหล่ำดาวตำลึงใบหญ้านางคะน้าผักเคลแตงกวาหัวไชเท้าน้ำผึ้งบล็อกโครลี่ niacin ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยนไม่ทำลายความชุ่มชื้นบนใบหน้าลดฝ้าจุดด่างดำพร้อมผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพกระและรอยหมองคล้ำทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติเหมาะสำหรับผู้ที่ผิวแห้งเป็นฝ้าใช้ได้ทั้งใบหน้า และลำตัวช่วยลดฝ้ากระช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ สรรพคุณผักรวม เปลี่ยนผักให้เป็นสบู่1ช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยทำให้ผิวพรรณเนียนนุ่มดูชุ่มชื้น แก้ปัญหาผิวแห้งกร้านตามหัวเข่าข้อศอก หรือส้นเท้าได้ 2 ช่วยเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวหน้าและผิวกายชุ่มชื้น และป้องกันการเกิดริ้วรอยแห่งวัย 3 รักษาสิวยับยั้งการติดเชื้อที่เป็นสาเหตุของสิว คุณสมบัติผักปรับสภาพผิวให้กระชับและเต่งตึงช่วยให้หัวสิวแห้ง และยุบตัวเร็วหลังการใช้หน้าเนียนผิวเรียบขึ้นจนสัมผัสได้เองถึงความแตกต่างลดปัญหาสิวสิวยุบแห้งเร็วป้องกันสิวใหม่ที่จะเกิดอีกด้วย ราคา 150 บาท 50 คะแนน 15 วัน สั่งซื้อได้ที่ช้อปปิ้งนารวย หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ